เราก็จะไปดูกันนะคะว่าเขาตรงไหน อ๋ออยู่ตรงกลางเลยค่ะ แม่หน่อยก็มานะคะวันนี้
ไปนะ ไปเลย ไปย้ายเดี๋ยวหิ้วไปแล้วนะ
ขาวหล่อมากเลยนะคะ พอๆคุณพิธาเลยนะคะ แม่หน่อยงวดที่แล้วเราก็เจอที่ราชบุรีนะคะวันนี้เราก็ตามมาที่ ที่นี้ต่อนะคะ ขาวผ่องมากเลยค่ะคุณเท ถ่ายคู่กับองค์พระปฐมเจดีย์พระร่วงนะคะ
ก็เหมือนในรูปเนาะ
หล่อมากเลยนะคะ
กำลังเพิ่มโควต้าให้เต็มแล้วแต่ว่า
น่ารักมากเลยนะคะทุกคน
สมาชิกท่านใดจะถ่ายรูป เชิญได้เลยครับเชิญได้เลยสมาชิก
ถ่ายรูปกับสมาชิกนะคะ น่ารักมากเลย
ใครจะถ่ายรูปกับเชิญเชิญนะครับ
เออ
สามพันเดี๋ยวพี่ไปช่วยเลยนะพี่ไปช่วย ว่าจะไปช่วยช่วยน้อง เขาช่วยหนูได้
คนให้ อะไรนะคะส้มโอนะคะ
นานจะได้ เจอพวกพี่
ส้มโอออกมาด้วยนะคะ
ได้ได้ได้ขอได้เลยขอได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ กล้องพี่สวย พี่ถ่ายให้ไหมได้ได้ได้อีหมายเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ให้พี่พันถ่ายให้
นายกก็จับไม่ได้
เดี๋ยว
โอเคเข้าพุทธมณฑล อ๋อใช่ได้ได้ผม ข้าวหลามบ้านจาก ในมันเป็นแบบอารมณ์เหมือนบ้าจ่าง เหมือนเลย เพียงแค่แทนที่จะห่อด้วยใบ ใบไผ่
สะพานลงหมดเลย
อำเภอสามพราน
พุทธมณฑล
สามพันนะคะ
เดี๋ยว
พี่ไก่ไปด้วยกันไหม
ไม่
ไม่เดี๋ยวก็ได้นะ
ขอท่าเข้มแข็งหน่อย
อันนั้นเมือง
โอเคขอบคุณครับ ขอพุทธมณฑล
พุทธมณฑลมีคนเดียว
ไปเที่ยวเราเรามั่นใจ
มั่นใจนะคะคนนี้
เดี๋ยวสมาชิกเดี๋ยวพ่อแม่ท่านใดมารอรอได้เลยนะครับเดี๋ยวจะเดินทางต่อเชิญเลยนะเข้ามาเลย
หนูก็เดี๋ยวไปวิ่งงานเนาะแค่พัสดุวิ่งพัสดุวิ่งรถยนต์ไป
เหรอเออดีเนาะ
ก็เลยไปไหนก็ได้ทั่วโลก
เออ
น่ารักมากเลยนะคะทุกคนหัวหน้าพรรคประชาชนนะคะ
ก็ เอาไปทำที่บ้านค่ะ เรียนจะทำทีมยังไง ไปแล้ว
นี่ก็น่าจะเป็นผู้สมัครของแต่ละพื้นที่นะคะ มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน
ที่แบบนิดเดียวไปออกเมืองการอ่ะ ตอนนั้นมะพร้าวเยอะ
อันนี้เป็นผู้สมัครแต่ละพื้นที่เหรอ
ได้เลยครับเข้าได้เลยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี
ไปเลยครับ
เอฟ ซี มาแล้วนะคะ เอฟ ซี น่ารักมากเลยนะคะ
เรื่องถ่ายตรงกลางก็ได้ครับถ่ายตรงกลางก็ได้ถ่ายตรงกลางก็ได้ครับ ได้ครับได้ครับ ไหนๆเรามาแล้วเราถ่ายรูปรวมกันทั้งหมดเลยก็ได้มาเลยครับครับ พี่น้องทุกคนมาเลยครับมาทุกคนอยู่กันมา เดี๋ยวเรารวมกันหมดเลยครับแฟนกลุ่มแฟนคลับมาทั้งหมดเลยครับ
แฟนคลับด้วยนะ
มาครับรวมรวมกันได้เลยครับมาครับเชิญครับเชิญครับมาทุกคนมายืนเลยครับ
แฟนคลับด้วยเหรอ
ครับเข้ามารวมกันทั้งหมดเลยครับมาแล้วครับหมด รอแป๊บนึงมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
ได้ด้วยเหรอคะ
ทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลยครับแฟนคลับเข้ามาได้หมดเลยนะครับ รวมหมดเลยครับรวมหมดเลยครับ
มืดหน่อย
พี่ก็ไปร่วมถ่ายรูปกับแฟนคลับนะ อีหัวก้อย ก้อย
เอ้า
พี่อ้อมพี่อ้อม
เอ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบใจมากเลย ขอบใจมากเลย
ถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายไหม
ฮะ
ก็ยังไม่ได้ถ่ายกับคุณเทงเลย
ขึ้นข้างบนเหรอ
ขึ้นไปไหว้แล้วขึ้นไปถ่ายไปไหว้ดู
ไปด้วยมาใครอ่ะ
เนี่ยมาถ่ายพักอ๋อมากับที่บ้านค่ะ
อ๋อ
บ้านอยู่ใกล้ๆนี่เอง
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวหนูก็ไปแล้วถ่ายถ่ายแล้วก็ไปลง
ขอบใจมากนะ
พี่ไม่พี่ไม่ไปถ่ายหรอ
ฮะ ไม่มีเพื่อนขึ้นเนี่ยไม่กล้าขึ้นตอนแรก
เลย ขึ้นได้ไม่ใช่หนูเลย เขาไม่รู้จักหนู หนูเป็นแฟนคลับคุณทีมไม่ได้ไม่ได้มา
ตอนนี้มากับญาติเหรอ
มาจากที่บ้าน
ก็มากับเพื่อนไง
ต้องถ่ายลงหน่อยหัวหน้านะ
อืม
ไม่ได้ถ่ายกับแกเลยเดี๋ยวถ่ายแกก็ไปก็ไปวิ่งงานหนูวิ่งงานแกมันสนุก
อ๋อเหรอ
วิ่งไปถ่ายอ้าวเขาไปแล้ว
ใครอะ
เขาไปไหนอ่ะคิดว่าเขาจะไปได้ วิ่งไปขอถ่ายรูปเขาได้ไหม
ได้เหรอมั้ง
ได้ได้ไปถ่าย ขอถ่ายได้เลยครับ เป็นเองสบายสบายครับ ผมถ่ายให้ได้นะ โอเคโอเค
เป็นไหน
ครับหนึ่งสองสามครับขออีกรูปครับหนึ่งสองสามครับ โอเคขอบคุณครับ
ก็ให้กลับเลยเหรอ
ได้ด้วยเหรอ
เอากลับเลยเหรอ
พี่ถ่ายไหม
เออ
อ้าวพี่ไม่ได้ถ่ายเลย พี่พี่พี่